สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ ช่างเอ็มโซล่าเซลล์ วันนี้ จะมานำเสนอชุดประกอบพร้อมส่งนะครับ ชุดนี้ ชุดประกอบพร้อมส่งราคา 32,900 บาท 32,900 บาทมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับจะมีแผ่นโซล่าเซลล์ มีทั้งหมด 4 แผ่น กับปั๊ม submerse 1,500 วัตต์ 1 ตัว นะครับ นี่ครับน้ำที่ดูดตอนนี้ดูดน้ำในถังโชว์อยู่นะครับ คือก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าเราต้องเอามาลองแบบนี้ก่อน เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าของที่ออกจากตัวเราไป ไม่ใช่ของพังและของต้องเป็นของที่เกรดดีเท่านั้นนะครับ ถึงจะส่ง ถ้าไม่ดีไม่โอเค เราไม่ส่งให้ลูกค้า เพราะมันเสียชื่อเสียงของเรา อันนี้เราจะพาไปดูกล่อง Inverter ครับ นี่ Inverter ตัวนี้จะเป็น Inverter 1,500 วัตต์ อันนี้ใช้ได้ระบบเดียวนะครับ คือใช้ได้แสงแดดอย่างเดียว ทางเราจะต่อนี่ครับ ต่อเข้าเบรกเกอร์ เข้า surge ต่อ surge ลง สายกาวให้เรียบร้อย นะครับ มี terminal ต่อสายปั๊ม คือลูกค้าเอาไปไม่ต้องกลัวงงครับ คือ สามารถต่อได้เลย มันจะมีสีของสายไฟ แต่ละสีก็มาต่อเข้าตามสี ได้เลยครับ ดำเข้าดำไอ้น้ำตาลเข้าน้ำตาล สีเทาเข้าสีเทา ส่วนตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะมีขั้วบวก กับขั้วลบ เราก็ เอาไปเข้าขั้วบวกของแผงแรก ครับขั้วบวก ของแผงแรกเนาะ แล้วขั้วลบของแผงแรกก็ไปเสียบขั้วบวกของแผ่นที่สอง นี่เสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเหลือขั้วสุดท้ายก็คือขั้วลบของแผ่นสุดท้าย ขั้วลบของแผ่นสุดท้ายนี่ครับ นี่เนาะ ขั้วลบของแผ่นสุดท้ายก็เสียบเข้ากับสายไฟสายแผงที่ผมให้ไปฝั่งละ5 เมตรก็เสียบเข้า ทีนี้เสียบเสร็จแล้ว เราก็มาเปิด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์เอาไว้ปิดไว้เปิด นี่เราก็มาเปิด ปุ๊บ พร้อมใช้งาน เสียงมอเตอร์ทำงานแล้วครับ น้ำไหล ตัวนี้ไหลดีมากนะครับ ไม่ใช่ว่า มันอยู่ในถังมันก็ไหลดีที่ช่างหย่อนบาดาลถ้าน้ำเยอะๆก็ไหลแบบนี้ครับไหลออกแบบนี้เลย ถ้าไม่ไหลแบบนี้ ไม่ต้องเอาครับส่งของกลับได้เลย นี่ครับ ตอนนี้ submerse ไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้มันยังทำงานอยู่ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ submerse ถ้าไม่มีน้ำมันจะตัดเองอัตโนมัติ เนี่ยครับ ตัดแล้ว คือไม่ต้องกลัว submerse พัง น้ำไม่มีในบ่อหรือว่า ไฟตกไฟเกินยังไงมันตัดของมันเองครับ เพราะมันมีกล่อง Inverter ตัดอยู่ ไม่ต้องกลัว submerse พัง แล้ว ถ้าเวลามันตัดแบบนี้แล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมง มันก็จะกลับมาทำงานใหม่ เมื่อมีน้ำท่วมตัว submerse นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ 0856827320 ตัวนี้ราคา 32,900 บาท อันนี้เป็นชุดประกอบส่งนะครับ ผมจัดส่งอย่างเดียว ถ้าจะให้ผมไปติดตั้งก็อีกราคาหนึ่ง ชุดติดตั้งก็ราคา 42,000 บาท พร้อมติดตั้ง อันนั้นลูกค้าไม่ต้องทำอะไร คือผมมีหน้าที่ทำให้อย่างเดียว แต่อันนี้ลูกค้าก็ต้องไปซื้อท่อซื้อเหล็กเพื่อจะมาทำเองนะครับ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ